ดวงการเงินวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 จะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ
ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ เปิดสัปดาห์มาคือ feel แบบ ตึงตั้งแต่เช้า เงินออกตั้งแต่ยังไม่ทันหายง่วง ทั้งค่าเดินทาง ค่าของกิน หรือค่าใช้จ่ายประจำที่เลื่อนมาจากอาทิตย์ก่อน บางคนเจอเคสคนทวงหนี้เก่าจนอยากบอกว่า พี่เบาได้เบา แต่ยังดีที่ช่วงเย็นมีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาแบบเฉียดเฉียดๆเช่นเงินคืนหรือค่าจ้างเล็กๆ เหมือนจักรวาลยังไม่ใจร้ายขนาดนั้น
ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ วันนี้อารมณ์คือเผลอใช้แต่เช้า รู้ตัวอีกทีคือช็อต เพราะคุณอยู่ในโหมดเห็นอะไรก็น่าซื้อ ไว้เหมือนโดนสะกดให้เปย์โดยไม่รู้ตัว บางคนหมดไปกับของกินหรือของกระจุกกระจิกที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ แต่กดมาเพราะคำว่าลด 50% ถึงอย่างนั้นคุณยังมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ เช่นค่าคอมมิชชั่นหรือโบนัสย่อยๆ ทำให้ feel กลับมาดีตอนค่ำ
ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ กลางสัปดาห์เริ่มหายใจคล่องขึ้นนิดหนึ่ง การเงินเริ่มนิ่งกว่าเดิม มีแนวโน้มได้เงินเข้ามาจากงานเสริม หรืองานที่เริ่มไว้ก่อนหน้านี้ ไว้เหมือนกลับมาคุมได้ แต่ระวังการใช้จ่ายตามเพื่อน พอใครชวนไปไหนคุณก็มักจะตอบตกลงง่าย ๆ สุดท้ายคือกลับมานั่งคิด ไม่น่าตอบเร็วขนาดนั้น ถ้าอยากรอดจริงต้องเปิดโหมดเย็นไว้ก่อน
ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ วันนี้มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือของจำเป็น เช่น ซ่อมของในบ้าน ซื้อของให้พ่อแม่ หรือช่วยคนใกล้ตัว ไว้ใจอ่อน แต่กระเป๋าเบา ความรู้สึกคืออบอุ่นใจแต่บัญชีบางเฉียบ คำแนะนำคือช่วยได้แต่ต้องไม่เกินขอบเขต เพราะสุดท้ายถ้าคุณเดือดร้อนเองก็ไม่มีใครช่วยได้เหมือนกัน
ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ feel วันนี้คือมีแต่คนชวนใช้เงิน ทั้งเพื่อน ชาวแก๊ง หรือแม้แต่โฆษณาออนไลน์ที่ดูเหมือนรู้ใจคุณไปหมด บางคนจะเจอโปรล่อตาแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วหลุดจองแน่นอน ถ้าไม่คุมดีคือจะจ่ายเกิน budget แบบไม่รู้ตัว แต่ถ้าใจแข็งไว้ได้ คุณจะอยู่รอดแบบเท่ๆ จบวันแบบไม่ต้องปวดหัวนะ
ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม
2568 มาฟังกันเลยค่ะ การเงินวันนี้อยู่ในจังหวะที่เริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งที่ทำมานาน เช่นงานขาย งานฟรีแลนซ์ หรืองานฝีมือ ใครค้าขายออนไลน์คือยอดดีเกินคาด แต่ก็ยังมีรายจ่ายแอบโผล่ตอนกลางคืน feel แบบกำลังดีใจที่ได้เงิน แล้วก็มีเรื่องให้จ่ายพอดี ช่วงนี้คือพลังงานรับเร็วจ่ายไวของจริง
ดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ปิดสัปดาห์ด้วย feel ใจเบาแต่บัญชียังแน่น คุณจัดการการเงินได้ดีขึ้น เริ่มรู้ทันตัวเองมากขึ้น มีเกณฑ์ได้แรงบันดาลใจเรื่องการออม เช่น เห็นคนอื่นเริ่มเก็บก็อยากทำตาม หรือคิดจริงจังกับอนาคตมากขึ้น ถือเป็นวันดีที่เริ่มเห็นเส้นทางมั่นคงทางการเงิน แม้จะยังแน่รวย แต่เส้นนี้ไปได้ยาวแน่ จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่น ๆ หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ